กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับ Weekly Games News นั่นเองครับสรุปข่าวเกมประจำสัปดาห์ในทุกวันอังคารแบบนี้นั่นเองนะครับบางครั้งเราก็จะมีการ์ตูนมีหนังเข้ามาแจมๆบ้างอะไรที่มันน่าสนใจนะครับก็จะเอามาพูดคุยเมาส์มอยกับเพื่อนๆนั่นเองนะครับส่วนใครนะครับที่กดติดตามแล้วก็กดไลค์แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยใครยังไม่ได้กดนะครับไปกดกันด้วยนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูข่าวแรกกันเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับในอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับมาที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับกับข่าวมาจิมะนะครับยืนหนึ่งครองใจแฟนเกมทั่วโลกครับทางผู้สร้างเกมนะครับได้จัดโหวตตัวละครที่แฟนๆรักมากที่สุดเนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบ ปีของซีรีส์โดยมีคนร่วมโหวตเกือบ ห้าแสน คนจาก หนึ่งร้อยสิบสอง ประเทศผลปรากฏว่านะครับ ตัวละครที่มีคนชื่นชอบมากที่สุดใน Like a Dragon นะครับทั้งหมดนะครับรวมถึงยากุซ่าด้วยนะครับอันดับหนึ่งก็คือโกโรมาจิมะนั่นเองครับฉายาสุนัขบ้าแห่งชิมาโนะครับคว้าแชมป์ไปแบบขาดลอยด้วยคะแนน สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบหก เสียงเลยทีเดียวครับชนะขาดตัวเอกของซีรีส์นี้ด้วยนะครับอย่างคาซุมะนะครับบอกเลยว่าคะแนนห่างกันถึง สองหมื่น เลยทีเดียวนะใครที่เป็นแฟนเกมนี้อยู่ก็น่าจะรู้นะครับว่าโกโรมาจิมะนี่เป็นคนที่คาดเดาอะไรไม่ได้ครับบ้าๆบอๆนะครับรวมถึงนะครับมีอดีตที่น่าสนใจมากๆเลยนะถึงแม้นะครับผม เขาจะไม่ได้แบบว่ามาทุกภาคนะเพราะเขาไม่ใช่พระเอกหลักนะครับแต่ก็ครองใจแฟนเกมไปได้เยอะมากนะครับและเป็นสีสันของซีรีส์นี้เลยก็ว่าได้นะอย่างภาคล่าสุดครับ Pirate Yakuza in Hawaii นะครับผมก็ได้เล่นไปมี live stream นะไปดูกันได้นะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกมากๆเลยรวมถึงเนี่ยมาจิมะมันตลกมากๆเลยนะเหมือนดูกินธรรมะอยู่ยังไงอย่างนั้นเลยครับต่อมาครับผมเป็นข่าวฝั่งหนังกันบ้างครับกับ Paramount นะครับผมก่อนหน้านี้เรารู้กันแล้วนะว่า Netflix เนี่ยกำลังจะเข้าซื้ออ่า Warner Brothers นะครับที่ผมพูดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับกลายเป็นว่าครับพอมีการประกาศปุ๊บครับ Paramount ทุ่มแสนล้านครับปาดหน้า Netflix ชิงซื้อ Warner Brothers ครับเกิดดีลยักษ์ใหญ่ซ้อนยักษ์ใหญ่นะครับเมื่อ Paramount ประกาศขอซื้อกิจการ Warner Brothers Discovery ครับตัดหน้า Netflix ด้วยข้อเสนอที่หนักกว่าและจ่ายสดเพื่อหวังเป็นเบอร์หนึ่งในอุตสาหกรรมบันเทิงครับแต่นะครับผมก็มีข่าวออกมาต่ออีกครับว่าในส่วนของ Warner Brothers ไม่ครับก็ยังจะขอจับมือกัน Netflix อยู่นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะครับสิ่งที่ Paramount ยื่นเข้าไปนะก็ต้องบอกว่ามันเยอะยิ่งกว่าที่ Netflix ให้ครับเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้ว Paramount เป็นสายหนังนะครับก็จะเป็นหนังโรงหนังอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่ Warner จะได้จากการที่ถ้าให้ Paramount ซื้อก็ยังจะได้หนังที่เข้าโรงตามปกติครับตามที่เราชอบนะแต่ Netflix ครับอ่าเป็นประเภทที่เราก็รู้อยู่แล้วเป็นสตรีมมิ่งนั่นเองครับเขาก็บอกอยู่ว่าเอ้ยเราก็ยังทำเป็นหนังอยู่แต่ระยะเวลาที่เข้าโรงมันจะสั้นลงและมันจะลงสตรีมมิ่งเร็วขึ้นซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตว่าจะเกิดการตกลงแบบไหนอีกออกมานะครับก็ต้องมาดูครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกไหมตอนนี้ทุกคนก็จับจ้องกันอยู่กับดีลนี้สุดๆเลยนะครับกับ การเข้าซื้อของ Netflix กับ Warner Brothers และ Paramount ครับ ต่อมาครับเป็นข่าวของ iShowSpeed ครับฝรั่งคนหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีครับเขาเป็นคนที่ทำอะไรที่เป็นไวรัลอยู่บ่อยๆนั่นเองครับล่าสุดนะครับ iShowSpeed โดนฟ้องเละครับหลังรัวหมัดทุ่มหุ่นยนต์ RiskBot จนพิการครับว่าง่ายๆก็คือสปีดเนี่ยงานเข้าแล้วครับเพราะว่าความเกรียนของเขานั่นแหละกลายเป็นคดีความครับสตรีมเมอร์ตัวท็อปที่มีผู้ติดตามกว่า ห้าสิบ ล้านคนอย่างเขาเนี่ยกำลังถูกบริษัท Social Robotics ครับยื่นฟ้องเรียกค่าเสียหายอย่างหนักหลังจากไปทำร้ายร่างกายและวงจรของ RiskBot นะครับหุ่นยนต์นะครับที่ใช้ระบบ เอ ไอ เข้ามาช่วยนะครับทั้งรัวหมัดครับล็อกคอจับทุ่มครับโอ้โหหุ่นพังกันเลยทีเดียวครับได้รับความเสียหายจนไม่อาจซ่อมแซมได้ครับซึ่งเป็นอะไรที่รุนแรงมากๆครับตอนนี้หุ่นยนต์นะครับทั้งเสียศูนย์นะครับไม่เสถียรเดินตรงไม่ได้นะครับ RiskBot อยู่ๆก็ต้องตกงานกระทันหันครับเพราะต้องยกเลิกงานใหญ่ๆครับไม่ว่าจะเป็นงานที่จะต้องไปออกที่ช่อง มิสเตอร์ Beast นะครับหรือ ซี บี เอส ครับบริษัทว่าบอกเลยครับว่าเป็นการเสียท่ามากสุดๆครับจากที่เคยได้ยอดวิวหลักร้อยล้านต่อเดือนครับพอไม่มีคอนเทนต์ใหม่ยอดก็หายไป เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่า RiskBot ไม่มีอะไรทำอะไรไม่ได้นะครับตอนนี้ก็ต้องมารอดูนะครับ ว่ายอดที่ออกมานะครับจะเป็นเท่าไหร่เขาจะเปิดเผยไหมอันนี้ยังไม่มีบอกมานั่นเองนะครับต่อมาครับเป็นข่าวจากรัฐบาลเราบ้างครับกับ อี อี ซี นะครับเป็นแลนด์มาร์คโลกครับเตรียมพื้นที่รับสนามกีฬายักษ์และที่น่าสนใจคือเขาอยากจะทำดิสนีย์แลนด์ครับโปรเจกต์นี้นะครับสนามกีฬาความจุ แปดหมื่น ที่นั่งนะครับจะใหญ่กว่าราชมังคลากีฬาสถานครับที่มีความจุประมาณ ห้าหมื่น ที่นั่งครับอันนี้เราไม่ได้สนใจเท่าไหร่ครับที่ผมสนใจจริงๆก็คือดิสนีย์แลนด์จะเข้าไทยครับรัฐบาลสั่งให้ อี อี ซี ศึกษาความเป็นไปได้ในการจีบดิสนีย์มาสร้างสวนสนุกในประเทศไทยครับต้องการใช้เป็นแม่เหล็กดึงดูดนักท่องเที่ยวและเพิ่มมูลค่าให้กับโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงและสนามบินอู่ตะเภาครับส่วนตัวผมบอกตามตรงนะว่ายากมากๆเลยนะครับเพราะว่าดิสนีย์นะครับออย่างที่ผมรับรู้ข่าวสารมาเท่าที่ทราบนะครับก็ใช้เงินลงทุนใน ในการลงทุนนี่มหาศาลมากและบ้านเราการเมืองที่ยังไม่แน่นอนแบบนี้นะครับมีการคอร์รัปชันอยู่แบบนี้เลยใครก็รู้กันก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าดิสนีย์ไม่ค่อยอยากจะมาลงทุนกับประเทศแบบเราสักเท่าไหร่ครับประเทศเราไม่ได้ใหญ่โตแบบหลายๆประเทศครับและการเมืองไม่ได้แข็งแรงเหมือนหลายๆประเทศนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเสนอแนะของผมนะครับถ้ามาได้ก็ดีครับโอ้โหมันเป็นเรื่องดีอยู่แล้วเราจะได้มีดิสนีย์ในประเทศของเราผมเนี่ยกะรอซื้อรายปีเข้าเล่นมันทุกวันทุกอาทิตย์ <laughs> นั่นแหละถ้าเกิดว่ามันมาได้จริงๆจะเป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วเขาก็มีระบุอยู่นะครับว่าถ้ามันจะมามันจะอยู่บริเวณไหนก็จะอยู่แถวฉะเชิงเทราชลบุรีระยองและพื้นที่เชื่อมโยงบริเวณนั้นนะครับแล้วก็มันใกล้สนามบินอู่ตะเภาเพื่อนักท่องเที่ยวจะได้แบบเดินทางลงกรุงเทพนั่งอู่ตะเภาต่อเพื่อไปดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ยว่ากันไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ สนามบินเราก็จะโตมากขึ้น แต่ดิสนีย์จะเอาด้วยไหมนั่นแหละครับที่ยากนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้เขาก็มีข่าวมาบอกว่าในส่วนของตัวสวนสนุกเนี่ยกำไรก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ แถมต้องทำหนักด้วย และถ้าประเทศเราที่เป็นประเทศที่ไม่ได้ใหญ่โต แต่การท่องเที่ยวเราอันดับหนึ่งก็ต้องมาดูกันครับว่าดิสนีย์จะสนใจมาลงหุ้นกับเราหรือเปล่านะครับ หรือมาสร้างดิสนีย์ในประเทศไทยนั่นเองครับ กลับมาที่ข่าวเกมกันครับกับ Square Enix งานเข้าครับ เจอผู้ถือหุ้นสายโหดครับ สั่งรื้อวิธีทำงานครับ ทรี ดี Investment Partner กองทุนยักษ์ใหญ่จากสิงคโปร์ครับ ซึ่งตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นผู้ถือหุ้นอันดับ สอง นะครับ ถือหุ้นอยู่ สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับใน Square Enix เนี่ยนะครับ เขาออกมาเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ครับ ด้วยการปล่อยสไลด์กว่า ร้อย หน้าครับ และวิจารณ์การทำงานของค่ายเกมในตำนานอย่าง Square Enix แบบจัดเต็มเลยครับผม สาม ปัญหาหลักที่ Square Enix โดนถล่มนะครับ อย่างแรกเลยคือกำไรปวกเปียกครับ ถึงแม้ว่าเขาจะมีเกมดังอย่าง Final Fantasy ครับ Dragon Quest แต่ สาม ปีที่ผ่านมาครับทำกำไรได้ย่ำแย่มากครับ เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Capcom Nintendo และ Konami ครับ ธุรกิจที่ขัดแข้งขัดขาตัวเองครับ กองทุนมองว่าธุรกิจเกมตู้อาร์เคดเนี่ยและการจัดจำหน่ายบางส่วนเป็นส่วนเกินที่ทำให้มูลค่าบริษัทเนี่ยลดลงครับ แถมเกมมือถือที่ทำมาก็ถูกยกเลิกไปเยอะเหลือเกินครับ และสุดท้ายครับแผนฟื้นฟูแบบขายฝันครับ กองทุนวิจารณ์ว่าแผนธุรกิจของพวกเขาเนี่ยในปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ยของบริษัทเนี่ยคลุมเครือไม่มีเป้าหมายวัดผลได้จริงครับ และตั้งกำไรไว้ต่ำเกินไปเหมือนคนไม่มีไฟอยากจะทำเกมแล้วครับ และครั้งนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นครั้งยิ่งใหญ่ที่ออกมานะครับ ในส่วนของอ่า Square Enix ก็ต้องเลือกที่จะจัดการดีๆนะครับว่าเขาจะทำยังไงต่อส่วนตัวก็มองว่ารู้สึกแบบนั้นเหมือนกันนะถึงผมจะไม่ได้ถือหุ้นกับเขาก็เถอะนะ แต่ก็รู้สึกว่าเขามีแต่การ re เกมมาขายครับ มีแต่ re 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 มา แต่มันไม่มีในส่วนของการสร้างเกมใหม่ขึ้นมาเลยนะ เท่าที่ผมรู้สึกนะว่า Square Enix ทำเกมใหม่เกมอะไรคอมเมนต์ไม่หน่อยนะครับ ตอนนี้ผมยังนึกไม่ออกนะ เออ หรือว่าปีหน้าไอ้ Square Enix นี่ Iliad หรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มี Iliad ที่ผมอยากเล่นนะ แต่ว่าผมว่ามันไม่ใช่ไอเกม ไอ พี ใหญ่ขนาดนั้นนะ ถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะครับ ไม่รู้ไม่แน่ใจว่า Square Enix หรือ Capcom นะ เพราะว่าแก๊งนี้เขาอยู่แบบเกมเขาเขาเขาใกล้ๆกันอะนะ ผมก็อาจจะแบบหลงๆจำสลับไปบ้างนั่นเองครับ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นความจริงที่แฟนเกมรู้สึกมานานครับว่า Square Enix ช่วงหลังๆเนี่ยออกเกมแบบสเปะสปะครับ เน้นปริมาณแต่คุณภาพไม่นิ่งครับ จนกำไรถดถอยครับ พอโดนผู้ถือหุ้นสายโหดกางตัวเลขมาเทียบกับ Capcom ที่ฟอร์มกำลังสดยิ่งเห็นชัดว่า Square Enix เนี่ยอาการหนักจริงๆครับ มาก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นข่าวที่เราอาจจะได้เห็นเกมใหม่จากการที่ผู้ถือหุ้นออกมาอย่างอาบีบ Square Enix แบบนี้นั่นเองครับ มาครับมาที่ข่าวถัดไปนะครับ ที่เราลือกันไว้เมื่ออาทิตย์ก่อน Black Flag นะครับ หรือชื่อที่เขาเขียนเขาใช้ชื่อว่าคาดจะเป็นอ่ารีเมคนะครับ เขาใช้ชื่อว่า Lazy นะครับ ยังจะเป็นยังจะเป็นชื่อแบบชื่อยังไม่เป็นทางการอยู่นะครับ โดย Assassin's Creed Black Flag นะครับ ปรากฏขึ้นบนเว็บไซต์ พี อี จี ไอ หรือ PEGI นะครับ หน่วยงานจัดเรตติ้งของยุโรปครับ ซึ่งถือเป็นหลักฐานสำคัญที่ยืนยันข่าวลือที่มีมานานว่า Ubisoft กำลังซุ่มทำภาค Black Flag ใหม่อีกครั้งครับ มาแน่นอนนะครับ ใครรอเล่นภาคนี้อยู่นะครับ เขาใช้ชื่อว่า Resin นะครับผม Resin นะ Resin อ่าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งจะคล้ายๆคำว่า Remake หรือว่า Remaster นั่นแหละครับ อ่านผิดขออภัยนะครับ วันเปิดตัวที่คาดการณ์นะครับลือกันว่าจะเปิดตัวอย่างน้อยในงาน The Game Awards สองพันยี่สิบห้า ครับ แต่ไม่มีมานะครับ ก็และภาคในตำนานอย่าง Black Flag เนี่ยคือภาคที่ได้รับความนิยมสูงสุดภาคหนึ่งของซีรีส์นะครับ และระบบล่องเรือนะครับอของโจรสลัดเนี่ยถือว่าสนุกมากๆเลยนะ เกมนี้ต้องบอกเลย งานนี้แฟน Assassin's Creed ต้องเฮแน่นอนครับ เพราะปกติข้อมูลจากเว็บจัดเรตติ้งมักจะเป็นของจริงแน่นอน และเป็นการเลือกเปิดตัวในงาน The Game Award ซึ่งไม่มีมานะครับ ก็แปลว่า Ubisoft มั่นใจกับโปรเจกต์นี้มากใครที่คิดถึงการล่องเรือเพลงโจรสลัดนะครับ ก็เตรียมตัวได้เลยนะครับอ่าเสียดายนะครับ ไม่มายังไม่มาก็ต้องรอดูปีหน้านะ เพราะมันเป็นลืออยู่นะครับ ต่อมาครับเป็นเกมสุดปั่นนะครับที่น่าสนใจมากครับ เกมอ่านบรรยากาศนะครับ อ่านบรรยากาศเนี่ย ชื่อผมอ่านผิดอีกขออภัยด้วยนะครับ กับคุยูกิโยมิครับเวอร์ชั่นประเทศไทยครับ เตรียมลงมือถือและ Steam แบบเข้าใจง่ายเอาไปเล่าต่อได้สนุกๆด้วยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ เกมนี้เผื่อใครไม่รู้นะครับ เกมจะเป็นเกมจำลอง หนึ่งร้อย สถานการณ์นะครับ ให้เราตัดสินใจครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มันมีเฉพาะภาษาญี่ปุ่น เหมือนกับว่าเราเป็นคนญี่ปุ่น เราต้องเฮ้ยอ่านบรรยากาศดู สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้เราควรจะทำอะไร อะไรแบบนี้นึกออกปะแบบบรรยากาศเขากำลังมาคุกันอยู่ เราควรจะทำยังไง เนี่ย เกมมันประมาณนี้ครับ แต่เขาเปลี่ยนนะครับ มาเป็นอ่าที่ประเทศไทยแทนนั่นเองครับ ก็เลยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆครับ ตัวเกมนะครับจะจำลอง หนึ่งร้อย สถานการณ์ให้เราตัดสินใจครับ เราต้องบังคับวัตถุสีแดงครับ ซึ่งมักจะเป็นตัวเรานั่นแหละครับ เพื่อทำพฤติกรรมให้เหมาะสมในสถานการณ์นั้นๆนะครับ จบเกมจะมีการประเมินว่าเราอ่านบรรยากาศได้ดีแค่ไหนครับ สถานการณ์แบบไทยๆนะครับที่เขาจะใส่เข้ามาครับ เนื้อเรื่องตัวเอกจอมนิ่งจากญี่ปุ่นมาใช้ชีวิตในไทยหนึ่งปีครับเราจะได้เจอเหตุการณ์ที่มีแค่คนไทยเท่านั้นที่จะเข้าใจครับ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นรถเมล์การกินฟาสต์ฟู้ดครับ หรือมารยาททางสังคมแบบไทยๆ หรือส่งฮอนคูไปอะไรมีมาด้วยนะเออโหมดนะครับผมจะมีโหมดประเมินสุดฮาด้วยนะครับ อย่างโหมดคนดีครับ เล่นจบจะบอกว่าคุณคุณคืออาหารไทยจานไหนครับ เช่นส้มตำต้มยำกุ้งมีมีคะแนนให้นะครับ เราต้องไปรอเล่นแล้วก็โหมดนอกรีตนะครับ หรือเรียกว่าด้านมืดนะครับ ถ้าเล่นแบบเกมๆเกมจะวิเคราะห์ว่าคุณคือผีไทยตัวไหนนั่นเอง <laughs> สรรหาทำจริงๆนะครับ เกมนี้จะลงอ่าแค่เขาบอกว่าจะลงทุกแพลตฟอร์มนะแต่ปัจจุบันยังมีแค่ Steam นะครับ และจะลงบน iOS และ Android นะครับ ถ้าอนาคตมีลงบน Nintendo Switch PlayStation ด้วยก็จะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นเกมปั่นๆนะ เพื่อนๆใครอยากเล่นก็รอกันไว้ได้เลยนะครับ ผมคนหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้ามาถ้ามาเดี๋ยวไลฟ์เล่นซะหน่อยนะ มานั่งดูกันว่าเราจะทายกันถูกปะ มากันที่ข่าวถัดมาครับ จอมยุทธ Open World มาแล้วครับ แต่ครั้งนี้มาลงมือถือนั่นเองครับ กับ Where Winds Meet นะ ตอนนี้ลงมือถือเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมเวลา เจ็ดโมงเช้านะครับ และเปิด preload ไปแล้วด้วยนะ ก็เพื่อนๆไปโหลดเล่นได้นะครับ เล่นฟรีนะ ทั้งบน iOS และ Android นะครับ ต่อมาครับ ปิดตำนานอีกค่ายหนึ่งซะแล้วครับ กับ Gainax นะครับ ล้มละลายอย่างเป็นทางการครับสตูดิโอ Gainax ครับสตูดิโออนิเมะระดับขึ้นหิ้งที่สร้างผลงานเปลี่ยนโลกอย่าง Neon Genesis Evangelion นั่นเองครับ ได้ประกาศปิดตัวลงและสิ้นสุดสภาพนิติบุคคลตามกฎหมายเรียบร้อยครับ หลังจากแบกรับปัญหาทางการเงินมาอย่างยาวนานครับ เขาก็ออกมายอมรับนะครับ การล่มสลายครั้งนี้บริหารงานผิดพลาดนะครับ ออกมาตำหนิผู้บริหารชุดเก่าว่าบริหารงานล้มเหลวในช่วง สิบ ปีหลังครับ แล้วก็ปัญหาหนี้สินที่เคยค้างชำระเงินกู้จำนวนมากครับ แม้แต่เงินที่ยืมจากสตูดิโอใหม่ๆจากคุณอ่าสตูดิโอคาร่านะครับ ก็ไม่จ่ายคืนจนนำไปสู่การฟ้องร้องกันขึ้นมาครับ การจัดการสิทธิครับ ก่อนจะปิดตัวผู้อำนวยการคนสุดท้ายได้พยายามจัดการหนี้และโอนลิขสิทธิ์ผลงานต่างๆ กลับไปยังผู้สร้างที่แท้จริง เพื่อไม่ให้ สิทธิกระจัดกระจายไปหรือสูญหายไปนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นค่ายนี้อยู่แล้วครับ Evangelion เนี่ยหลายคนรู้อยู่แล้วนะว่าเป็นยังไงนะ แต่เป็น Neon Genesis Evangelion นะครับ ต้องเป็นภาคนี้นะ อ่าผมไม่ได้ดูนะ อีวา แต่ผมชอบผมชอบสีสันของเขานะ แต่มีแต่คนบอกว่าไม่ต้องเสียเวลาดูก็ได้หรือดูก็ได้ เออถ้าว่างก็ดูได้อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีเทนเงินท็อปป้าโกเรนเลกันนะครับ ก็สวรรค์ทะลวงสวรรค์นะครับ อันนี้ไม่เคยดูเหมือนกันนะ Nadia The Secret of Blue Water ไม่เคยดูแอนที่ Stock Win ผมแทบไม่เคยดูเลยนะครับ ของค่ายนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ต่อมาครับน่าจะเป็นข่าวดีของใครหลายๆคนนะครับ ที่อยากจะลองเล่น Hogwarts Legacy ครับ Potterhead แบบผมนะ ก็ Epic นะครับประกาศนะครับ แจกฟรีไปโหลดกันได้เลยครับ โหลดฟรีนะ Hogwarts Legacy นะครับ เกม Triple A นะครับ ที่ใครที่ชอบแฮร์รี่อยู่แล้วนะครับควรจะเล่นสักครั้งครับในๆเขาแจกฟรีนะเว้ยไม่ต้องซื้อสักบาท โหลดไปเล่นครับ ฝั่ง พี ซี คอมนะครับอ่า Epic นะครับ ไปโหลดกันได้เลย จนถึงวันที่ สิบแปด เวลา ห้าทุ่มนะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะ ตั้งแต่ผมลงข่าวเนี่ยก็น่าจะหมดแล้ว ผมเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ผมมีทั้ง พี ซี Nintendo นะครับ อ่าแล้วก็โหลดลง Xbox ด้วย โอ้โห เล่นมันทุกแพลตฟอร์มเลยนะสำหรับเกมนี้ เป็นเกมที่สนุกมากๆ แนะนำให้เล่นนะครับ ไปลองดูตัวอย่างกันก่อนได้นะครับ ต่อมาครับเป็นข่าวจาก The Game Award นะครับ แต่ไม่ได้พูดถึง Game Award นะ จะมาพูดถึงเกมที่เปิดตัวใน The Game Award ครับ เริ่มจากเกมแรกครับ Lara Croft Comeback ครับ เปิดตัว สอง ภาครวด ภาคใหม่และภาครีเมคครับ ก็ต้องบอกว่าผมดีใจมาก ผมชอบเล่น Tomb Raider มากๆนะครับ เริ่มจากภาคแรกนะครับที่เขาจะบอกมาเป็นภาคใหม่เลยก็คือ Tomb Raider Catalyst นะครับเนื้อเรื่องในภาคนี้นะครับจะเป็นการเดินทางครั้งใหม่ของ Lara Croft ในดินแดนอินเดียเหนือครับเพื่อยับยั้งภัยพิบัติโบราณกำลังจะตื่นขึ้นครับเกมระบุว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายปีหลังจากภาค Underworld ครับดังนั้นเราจะได้เห็นลาร่าในเวอร์ชั่นที่เก่งกาจและมีความมั่นใจสูงครับไม่ใช่เวอร์ชั่นเริ่มต้นเหมือนภาค reboot ของภาค สองพันสิบสาม ครับสร้างโดย Unreal Engine ไฟว์ ครับเน้นกราฟิกอลังการมีระบบเคลื่อนไหว parkour อุปกรณ์ใหม่ต่างๆครับอย่างตะขอเกาะข้อมือครับโหนอย่างกับสไปเดอร์แมนเลยฮะดูในตัวอย่างได้เลยนะครับ และกำหนดวางขายปี สองพันยี่สิบเจ็ด นู่นนะครับลงบน playstation ไฟว์ Xbox Series X S และ พี ซี นะครับแต่เหมือนจะลง Nintendo ด้วยไหมไปรอลุ้นอีกทีนะครับกับ Switch ทู นะครับเครื่องก็รันไหวอยู่นะลงให้หน่อยก็ได้นะ และก็ พอเขาเปิดตัวตัวนี้ผมก็นั่งเซ็งโหสองพันยี่สิบเจ็ด เลยเหรอไม่ครับเขาเปิดอีกอันหนึ่งมาครับแต่เป็นภาครีเมคนะแต่น่าเล่นกับ Tomb Raider Legacy Atlantis ครับนอกจากภาคใหม่ที่บอกก่อนหน้านี้ครับยังมีการประกาศภาครีเมคจากภาคในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ครับยังเป็นทางการเป็นการยกเครื่องใหม่หมดทั้งกราฟิกระบบเกมเพื่อให้ทันสมัยแต่ยังคงจิตวิญญาณเดิมไว้ครับกำหนดวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบหก ครับเพื่อฉลองครบรอบ สามสิบ ปีของซีรีส์ Tomb Raider นั่นเองครับต้องบอกว่าผมรอเล่นแน่นอนชอบมากๆครับผมก็ถ้าใครนะครับก็ไปลองดูกันได้นะมันจะมีเป็นแพ็คภาค สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม นะครับของภาคเก่านะเผื่อจะไปเล่นก่อนนะครับเอออยากจะรู้จักนะว่าเฮ้ย Tomb Raider เป็นยังไงเพื่อนๆก็ไปลองอ่ะซื้อเล่นกันดูได้นะครับมันเป็นแพ็คชุดนะราคาไม่แพงด้วยหนึ่งใบเทาเองมั้งสำหรับ Nintendo Switch และอ่า พี เอส ห้า นะครับก็ไปลองดูกันได้ไปลองดูกันได้ อ่าและครั้งนี้นะครับมีการเปลี่ยนนักแสดงด้วยนะครับภาคนี้ได้อลิกซ์วิลตันลิแกนนะครับมาให้เสียงและเป็นต้นแบบใบหน้าคนใหม่แทนที่คาเมเลียลอนดิงตันนะครับจากภาค reboot นะโดยทีมงานตั้งใจทำให้ลาร่าภาคนี้ดู charismatic หรือมีเสน่ห์ในแบบผู้ใหญ่มากขึ้นครับก็ต้องบอกว่าครั้งนี้นะครับเขากล่าวว่าจะให้ Lara Croft เนี่ยหรือว่า Tomb Raider เป็นซีรีส์ยาวนะครับแล้วก็ขายได้ในหลายๆปีนั่นเองก็อาจจะเป็น ไอ พี ที่เรารอคอยใหม่ๆขึ้นมานั่นเองนะครับต่อมาครับสิ้นสุดการรอคอยถึง เจ็ด ปีครับกับ Ace Combat แปด นะครับประกาศสักดาในแดน The Game Award เหมือนกันกับภาคใหม่นะครับ Bandai Namco และทีมงานพัฒนาโปรเจกต์ Ace นะครับได้สร้างเสียงฮือฮาโดยการเปิดตัวภาคที่ แปด อย่างเป็นทางการในชื่อ Wing of Thieves ครับซึ่งถือเป็นภาคหลักนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นู่นนานมากเลยนะครับและปี สองพันยี่สิบหก นี้เราก็จะได้เล่นกันบน playstation ไฟว์ Xbox Series X S และ พี ซี ครับ ครั้งนี้เขาใช้ Unreal Engine ไฟว์ นะครับทำให้ภาพกราฟิกนี้สมจริงมากขึ้นครับ Next Gen มากขึ้นพร้อมระบบท้องฟ้าที่ขยับได้นะครับหรือ Living Sky ไม่ดูเป็นปืดๆแล้วก็คือบินแบบรู้สึกจริงเกมนี้ผมไม่เคยเล่นนะเพราะผมไม่ถนัดใช้เครื่องบินเลยลองไปเล่นใน Battlefield ขับก็ไม่รอดครับขับออกนอกแมปตาย มันต้องฝึกมั้งผมว่าถ้าใครฝึกแล้วขับเครื่องบินนะ คุณขับเครื่องบินเจ็ตนะ คุณน่าจะชอบเกมนี้มากๆเลยนะ อันนี้ no comment เท่าไหร่ครับ แต่ก็เป็นเกมใหม่ที่happy สำหรับแฟนๆนะครับ ที่จะได้เล่นกันแล้วนั่นเองนะครับ ต่อมาครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจมากๆ และน่าเล่นนะ เป็นแนวผมด้วย strategy อะไรแบบนี้นะ กับ Total War บุกจักรวาล สี่สิบเค ครับ พร้อมดาราหนังร่วมแจมด้วยนะครับ Creative Assembly และ Sega ครับ ฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีซีรีส์ Total War ครับ โดยการประกาศโปรเจกต์ที่แฟนๆ นะครับ เรียกร้องมากที่สุดอย่าง Total War Warhammer สี่หมื่น ครับ ซึ่งจะเป็นครั้งแรกที่ซีรีส์นี้ก้าวข้ามยุคดาบและเวทมนต์ไปสู่สงครามล้ำยุคในระดับกาแล็กซี่ครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าน่าเล่นมากครับ โดยครั้งนี้นะครับในงาน The Game Award เขาก็ออกมาเปิดตัวนะครับ แล้วก็เปิดให้ดูนะครับ มีtrailer ให้ดูด้วยนะครับ ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ Warhammer สี่สิบเค เนี่ยบอกเลยว่าต้องได้เล่นนะ ผมไม่ได้เป็นนะ ต้องบอกว่าอยากเล่นครับ ชอบเกมแนวประมาณนี้มาก เพราะรู้สึกว่ามันใช้หมองใช้หมอง <laughs> เกมนี้นะครับจะลงทั้ง พี ซี พี เอส ห้า Xbox อ่า Xbox Series X S นะครับ ถือเป็นภาคหลักครั้งแรกนะครับ ที่ลงคอนโซลพร้อม พี ซี เลยนะครับ ยังไม่มีกำหนดวางจำหน่ายครับ อาจจะเป็นช่วงปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยแหละ หรือว่าอาจจะเป็นต้นปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะ ก็ต้องไปรอดูกันครับ และนี่คือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของ Total War นะครับ เพราะเพราะระบบการรบในโลก สี่สิบเค จะเน้นการยิงและการกำบังนะครับ มากกว่าการจัดหน้าแถวหน้าแบบยุคเก่านะครับ หรือแบบแบบวางแผนนะครับ แบบ strategy นะทำให้เราจะได้เห็นการทำลายล้างของสิ่งก่อสร้างนั่นเองครับ ก็เป็นบอกบอกได้เลยนะครับว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมรอรอเล่นเหมือนกัน แต่นะครับมันมีอีกเกมหนึ่งครับกับข่าวถัดมานี่แหละครับ ที่ผมพูดลอยๆ ก่อนเริ่มไลฟ์ว่าเฮ้ย เกมนี้ไม่มานานแล้วนะ กับ Mega Man ครับ หรือ Rockman นั่นเองครับ Mega Man Duo Overdrive ครับ ในงาน The Game Awards สองพันยี่สิบห้า ครับ ต้องบอกว่าผมเฮ้ยดีใจไม่ได้เล่นเกมแบบนี้มานานมากครับ ไปเล่นอันเก่ารู้สึกเหมือนเก่าไงอยากเล่นใหม่บ้าง และ Capcom ได้ทำเซอร์ไพรส์ใหญ่นะครับ เปิดตัวมานั่นเองครับ Rockman สิบสอง นะครับ หรือ Mega Man Overdrive นะไอ้ Duo Overdrive นะ ซึ่งเขาก็เรียกว่าเป็น Mega Man ภาค สิบสอง นั่นเองครับ และภาค สิบเอ็ดเนี่ยเปิดตัวตั้งแต่ สองพันสิบแปด นะครับ ก็ถือว่าอู้นับมาก็ เจ็ดแปด ปีได้แล้วนะ และเป็นการฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีครับ ตัวเกมวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นู่นนะครับ รวมแล้วจะห่างจากภาคก่อนภาค สิบเอ็ด ก่อนหน้านี้รวมเลยแล้วก็ แปดถึงเก้า ปีได้เลยนะ ก็นานอยู่เหมือนกัน แต่สามารถแต่ว่าเขาประกาศเลยว่าจะลงทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น พี เอส ห้า พี เอส สี่ Xbox Series X S Xbox One พี ซี Nintendo Switch Switch สอง โอ้โห บอกเลยนะครับว่าลงดุๆเลย ตัวเกมยังคงเป็นแนวเดิมนะครับ ทู ดี Side Scrolling เดินหน้ายิงที่ใช้กราฟิก สองจุดห้า ดี ภาพคมชัดสวยงามมากกว่าเดิมครับ น่าเล่นมาก ใครที่เป็นแฟนนะครับ ก็บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับ เป็นการปลุกผีซีรีส์ Mega Man สุดๆ ครับ โอ้โห แบบ ดีดเราอยากกลับมาเล่นเลยนะ มาครับ และสุดท้ายของ The Game Award นะครับ จะเป็นอะไรไม่ได้ครับ กับประวัติศาสตร์หน้าใหม่เกมอินดี้ฝรั่งเศส กวาดรางวัลเรียบในงาน Thailand อ่ะไม่ใช่ Thailand The Game Award สองพันยี่สิบห้า มันตัว T ครับ ผมก็ Thailand เลย จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมนะฮะพวกเราก็ไลฟ์ดูพร้อมกันนะ เราดูกับช่อง Tag Channel เพื่อนๆไปดูพร้อมกันได้นะเผื่อใครอยากดูย้อนหลังนะตั้งแต่ต้นจนจบ ก็ฝืนตื่นเข้ามาดูตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ จบ สิบเอ็ดโมงครับ แทบกระอักเลือดกันเลยทีเดียวครับ นอนก็น้อย <laughs> เกมที่ทุกคนยกให้เป็นพระเอกของงานไม่ใช่ยักษ์ใหญ่เจ้าเดิมนะครับ แต่เป็น Clair Obscur Expedition สามสิบสาม ครับ จากทีมพัฒนาขนาดเล็ก Sandfall Interactive ที่ทำสถิติกวาดไปถึง เก้า รางวัล จากการเข้าชิงทั้งหมด สิบสอง สาขาครับ เขาได้เป็น Game of the Year ด้วยนั่นเองครับ และทำไมผมต้องมาเล่าครับ เพื่อนๆ น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเขาได้ใช่ไหมอ่าแล้วผมก็มีทำ short เพิ่มไปอีกนะครับ ว่ามันมีอยู่หมวดหนึ่งที่ แบ่งคนอื่นเขาหน่อยก็ดีนะ อย่าง Best อาร์ พี จี ครับผมก็พูดไปแล้วนะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องข่าวแล้วเรื่องส่วนตัวแต่มันมีคนพูดถึงกันเยอะมากครับว่าทำไมไม่ใช่อ่า เค ซี ดี สอง หรือ Kingdom Come Deliverance Deliverance นะครับ เป็นคนได้หมวดนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งเกมนะที่ผมว่ามันเป็น role playing game ที่ role playing game จริง ๆ นะครับ role playing game ก็คือเกมที่เราอ่า ให้ความรู้สึกเหมือนว่าเรากำลังเป็นสิ่งสิ่งนั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเกมนั้นถ่ายทอดออกมาได้ดีครับ หรือว่าบางคนจะรู้สึกเหมือนภาคแรกเหรอผมก็ไม่เหมือนนะ มันก็มีอะไรให้ทำเยอะมากขึ้น แล้วก็เป็นภาคถือว่าเป็นภาคต่อ แต่ก็เป็นเกมที่ดีมากๆเลย แล้วผมก็มองว่าภาคภาคนี้ดีมากๆเลย ถ้าใครไปลองนะครับ ดูแค่ตัวอย่างทุกคนก็น่าจะรู้สึกแล้วว่าเกมมันน่าเล่นขนาดไหนนะครับ มีโอกาสไปลองเล่นนะ แต่เกม slow life หน่อยนะครับ เพราะว่านะครับชีวิตจริงมาก มันจะอืดๆหน่อยนะครับ นั่นแหละฮะ อันนี้ก็ เขาอาจจะเป็น แปด รางวัลก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เขาก็ประกาศออกมาแล้วครับ เขาได้ทั้งหมด เก้า รางวัลครับ มีเกมแห่งปีครับ กำกับเกมยอดเยี่ยม เล่าเรื่องยอดเยี่ยม งานศิลป์ยอดเยี่ยม เกม อาร์ พี จี ยอดเยี่ยม เกมอินดี้ยอดเยี่ยม แล้วก็ผู้ให้เสียงและ Best Performance โอ้โห มากันเต็มๆเลยนั่นเองครับ ก็บอกเลยครับว่าเกมนี้ควรได้อยู่แล้วนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่อยากให้เขาได้อยู่แล้ว ผมมองว่าอยากจะให้เกมเนี่ยที่เป็น สอง เอ นะครับราคาอยู่ที่พันกลางๆแบบนี้ แล้วเป็นเกมที่เรามองนะ เรายอมรับกันได้ว่าเกมนี้แม่งระดับ Triple A จริงๆนะครับ และก็อยากจะให้เป็นเกมที่เป็น Game of the Year และดึงกระแสเกมนะครับ ให้ค่ายเกมต่างๆว่าขายแพงเกินไปหรือเปล่า จริงๆ มันไม่ต้องแพงขนาดนั้น คุณก็ได้เกมดีขนาดนี้นั่นเองครับ ก็ผมพูดเรื่องนี้มาหลายคลิปแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้คงอาจจะไม่พูดถึงแล้ว ก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของอ่า The Game Award ครั้งนี้แล้วนั่นเองนะครับ และต่อมาอีกครับใน The Game Award ยังไม่หมดนะครับ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งผมเกือบลืมไปเลยกับ Resident Evil Requiem ครับ Leon Kennedy กลับมาแล้วครับ เตรียมรับบทบาทหนักประกบตัวเอกใหม่ใน Resident Evil Requiem ครับ หลังจากเปิดตัวไปอย่างฮือฮาครับ ต้องบอกว่ามันมีหลุดออกมาก่อนแล้วล่ะ ก็รู้กันไปแล้วล่ะ แหมคนก็ไปแซวกันอยู่ เฮ้ย หรือว่าจะเป็นเอาตัวละครจาก Devil May Cry มาแจมเหรอ ไม่ใช่นะครับ ก็เป็น Leon Kennedy นะครับ หลายๆหลายคนก็เดากันได้ครับว่าจะเป็นเขาอะนะ แต่ว่า ลีออนเคนเนดีก็ต้องบอกว่าเป็นอ่าเขามีคนแซวว่าเป็นแบบคุณลุงสุดหล่อประจำปีนะครับ สองพันยี่สิบหก นะฮะในปีหน้านะ ถ้าถ้ามีจัดอันดับสุดหล่อลีออนได้นะครับเพราะว่าเท่มากเลยนะลุคนี้ไปดูกันได้ครับ ลีออนลุคนี้ผมว่าโหแบบดูคนช่ำชองประสบการณ์ไม่ใช่ rookie แล้วอ่ะไม่ใช่อ่าลีออนเคนเนดีที่เป็น rookie ตำรวจมือใหม่แล้วอ่ะตอนนี้เป็นแบบเหมือนตำรวจที่ผ่านอะไรมาเยอะแล้วอ่ะครับนั่นแหละฮะก็ไปรอเล่นกันได้ครับ ปีหน้าจะมาแล้วกับ Resident Evil Requiem ครับผม และข่าวสุดท้ายประจำวันนี้นะครับ ก็ต้องเป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับแฟนๆ Silksong นั่นเองครับ แรงไม่หยุดยอดขายทะลุ เจ็ด ล้านครับ พร้อมแจก ดี แอล ซี ฟรีครับ หลังจากที่แฟนเกมรอคอยมาอย่างยาวนานครับ Hollow Knight Silksong ก็พิสูจน์ความคุ้มค่านะครับ โดยการสร้างปรากฏการณ์ยอดขายถล่มทลายจนทีมงานทีมเชอรี่ต้องออกมาประกาศขอบคุณและแจกของขวัญชุดใหญ่ให้แฟนๆครับ ทำยอดขายไปถึง เจ็ด ล้านชุดครับ นี่ยังไม่นับรวมคนเล่นผ่าน Game Pass ใน Xbox นะ ในช่วงเปิดตัวมีคนแย่งกันซื้อจนหน้าร้านค้าออนไลน์ถึงกับค้างไปเลยครับ ผมคนหนึ่งตอนแรกวันแรกโหลดไม่ได้จ้า และตอนนี้เขาเปิด ดี แอล ซี ใหม่มี trailer ออกมาสั้นๆครับ ประมาณ สามสิบ วินะครับ Sea of Sorrow นะครับ อันนี้ใครที่มี Hollow Knight ภาคแรกนะครับ หรือ Silksong บน Switch หนึ่งอยู่แล้วสามารถอัปเกรดเป็นเวอร์ชัน Switch สอง ได้ฟรีเลยนะ เขาใจดีมากๆเลย เวอร์ชันใหม่จะชัดขึ้น ลื่นขึ้น High Frame Rate ครับ และเอฟเฟกต์สวยมากสำหรับคนที่เล่น Hollow Knight นะ ก็เป็นอัปเดตที่ดีครับ ส่วน ดี แอล ซี เนี่ยของตัว Silksong เนี่ยที่ชื่อว่า Sea of Sorrow นะครับจะพาผู้เล่นไปผจญภัยในพื้นที่ใหม่หรือใต้ทะเลครับ ตามชื่อภาคเลย เพิ่มบอสใหม่ พื้นที่ใหม่ศัตรูใหม่ครับ และที่สำคัญแจกฟรีให้ทุกคนที่มีเกมครับกำหนดปล่อยปี สองพันยี่สิบหก นี้แหละครับ และปล่อยเวอร์ชัน Public Beta ให้ลองแล้ววันนี้บน Steam และ อาร์ จี โอ จี นะครับรองรับ Wide Screen แล้วนะครับ แบบ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ครับ กับ สิบหกต่อสิบ แล้วใครใช้จอคอมรุ่นใหม่ หรือ Steam Deck จะฟินกว่าเดิมมากๆครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นการคืนกำไรมากๆนะครับ เขาเป็นอีกค่ายหนึ่งที่จะอินดี้มากๆที่แบบเรารอคอยมานานแสนนานกว่าภาค Silksong จะออกนะครับ แต่พอเขาออกมาแล้วเขาไม่ได้ทำให้เราผิดหวังเลยครับ ความยากมันก็ยังอยู่ในนั้นครับ ความน่าหงุดหงิดก็ยังอยู่ในนั้น และเป็นเกมที่สนุกมากๆนะครับ อาจจะต้องใช้ความอดทนในการเล่นหน่อยนั่นเอง แต่ผมไม่ได้บอกนะว่าเกมไม่ดี เกมแม่งโคตรดีครับ ไปลองเล่นกันดูนะ แต่ผมให้แนะนำให้ลองเล่น Hollow Knight ก่อน ส่วนตัวชอบ Hollow Knight มากกว่า Silksong นะ ผมรู้สึก happy อะรู้สึกมันไต่อันดับไปได้ดีๆนะ แต่ Silksong ผมหงุดหงิดเรื่องจุด save ซะมากกว่านั่นเองครับก็นี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับ เป็นไงบ้างถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ และถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรผมผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะคอมเมนต์เพิ่มเติมก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมคิวินวอลแพ็กต้องลากันไปก่อนพบกันใหม่ในอาข่าวประจำสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ต้องแบบอย่างนี้ปะ